วอลเลย์บอลเนชั่นลีกการแข่งขันที่ไม่ได้มาเพื่อเป็นทางเลือกครับแต่ว่ามาเพื่อพลิกโฉมวงการวอลเลย์บอลโลกไปตลอดกาลการแข่งขันนี้ครับเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์สะกดสายตาหลายล้านคู่ทั่วทุกทวีปครับให้หันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลและเนชั่นลีกครับไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาฮะทว่าเป็นงานมหกรรมระดับโลกฮะเป็นลีกที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีครับแต่ว่าลีกนี้ฮะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการกีฬาอย่างกว้างขวาง วันนี้ครับ Sport Insider ฮะจะพาทุกคนครับไปรู้จักกับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL ลีกที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวอลเลย์บอลโลกครับและนอกจากนี้ครับผมจะพาทุกคนครับไปสำรวจเส้นทางของทีมชาติไทยฮะจากทีมโนเนมสู่การเป็นลูกรักของ FIVB ครับจนถึงขณะที่ท่านประธานเนี่ยเขาเอ่ยปากชมเลยครับว่าไทยคือเมืองแห่งวอลเลย์บอล โอเคครับก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนจะมาเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกกันก่อนครับต้องบอกเลยครับว่าในอดีตเนี่ยการแข่งขันครับยังคงเป็นเวิลด์กรังปรีนะฮะประเภททีมหญิงนะครับและเวิลด์ลีกครับประเภททีมชายครับโดยทัพลูกยางสาวไทยเนี่ยได้เข้าร่วมรายการนี้ครับมาตั้งแต่ปี 2002 ขาดหายไปเพียงปีเดียวครับก็คือปี 2007 ส่วนเหตุผลครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือหลายๆคนครับมองว่าการแข่งขันมีความจำเจมากเกินไปอาจจะไม่เร้าใจอาจจะมีความน่าเบื่ออยู่บ้างครับแม้รายการนะครับเวิลด์กรังปรีเนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่ในยุคนั้นก็จริงช่วงต้นปี 2000 เนาะแต่ว่ารูปแบบการแข่งขันครับอาจจะยังไม่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ที่ต้องเร็วขึ้นต้องมีความดุดันมากขึ้นนะฮะเวิลด์กรังปรีครับได้รับความนิยมก็จริงในบางภูมิภาคอย่างเอเชียบราซิลหรืออิตาลีครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับแพร่หลายไปทั่วโลกด้วยเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทาง FIVB ฮะจึงเริ่มคิดที่จะเปลี่ยนแปลงครับรู้สึกว่าอยากให้การแข่งขันมันทันสมัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับในปี 2017 ครับนำโดยอาริดาซิลวากราเซียฟิโยนะครับประธาน FIVB เนี่ยเขาต้องการดึงฐานผู้ชมอยากให้ผู้ชมหันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้นครับจึงสร้างลีกใหม่ฮะที่ดูเป็นมืออาชีพและเริ่มนำวิสัยทัศน์นะครับปฏิรูปการแข่งขันใหม่ให้ทันสมัยและแปลกใหม่นะฮะเขาทำยังไงครับเขานำส่วนผสมของ2กีฬาของลีก2อย่างครับมารวมเข้าไว้ด้วยกันนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่มีการแข่งขันแบบลีกไม่ใช่การแข่งขันในระดับสโมสรครับแต่เอาทีมชาติเนี่ยมาลงประชันกันเลยนั่นเองนะครับรวมกับความ entertain ของกีฬาบาสเกตบอลอย่าง NBA ครับจึงออกมาเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอย่างที่พวกเราฮะติดตามกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับซึ่งทาง FIVB ครับก็ได้ประกาศ rebrand อย่างเป็นทางการครับในงานเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีวอลเลย์บอลที่จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์เปอร์ตีปาเลนะฮะที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี 2017 นะครับพร้อมกันนี้ฮะเขาได้ทำการเชิญ 21 ชาติสมาชิกทั่วโลกครับซึ่งประเทศไทยนะครับก็ได้รับเกียรติอย่างสูงครับให้เป็น 1 ใน 12 ชาติแรกครับที่ได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกถาวรเลยนะครับของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกประเภททีมหญิงและทำการเริ่มแข่งขันอย่างเป็นทางการครับในปี 2018 และหลังจากนั้นก็แข่งขันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับทีนี้ครับหลังจากที่ rebrand ในปี 2018 เนาะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงแล้วจะได้รับเสียงตอบรับได้รับความนิยมอย่างที่คาดหวังกันไหมซึ่งบอกเลยครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะหลังจากประกาศ rebrand นะครับมาเป็นวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะฮะอีเวนต์นี้ครับเรียกว่ากลายเป็นเมกะอีเวนต์เป็นอีเวนต์ใหญ่ของโลกกีฬาตั้งแต่ปีแรกกันเลยทีเดียวครับหลายประเทศทั่วโลกฮะต่างแย่งสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพนะฮะเพราะว่าคิดว่าการแข่งขันนี้ครับจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะจะนำมาซึ่งการท่องเที่ยวการหมุนเวียนของรายได้ที่มากขึ้นนะครับซึ่งบัตรชมการแข่งขันนะฮะถูกขายหมดล่วงหน้าในหลายเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเอเชียนะฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนและไทยที่เรียกว่าประเทศเหล่านี้มีความชื่นชอบมีความนิยมในกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้วประเทศเหล่านี้ครับมีความนิยมยิ่งขึ้นไปอีกแต่ไม่เพียงเท่านั้นครับประเทศอื่นๆทั่วทุกมุมโลกครับต่างหันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยจากสถิตินะครับพบว่าตั้งแต่ปีแรก 2018 จนถึงปัจจุบันนะครับยอดผู้ชมทั่วโลกครับหันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลเพิ่มมากขึ้นกว่า 70% กันเลยทีเดียวขณะที่ช่อง YouTube หลักของ FIVB อย่าง Volleyball World นะครับจนถึงทุกวันนี้ครับมียอดผู้เข้าชมนะฮะรวมเกินพันล้านวิวเข้าไปแล้วครับเรียกว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่กีฬาที่ถูกจำกัดเฉพาะกลุ่มแล้วแต่ทุกวันนี้มันไวรัลมากๆและเป็นที่นิยมไปทั่วโลกอย่างแท้จริงนะครับซึ่งผลตอบรับที่เกินความคาดหมายนี้นะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทีมชาติอื่นๆครับแต่ส่งผลมาถึงทีมชาติไทยของเราด้วยครับเพราะทุกครั้งฮะทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันครับคลิปของทีมชาติเราครับเรียกว่าติดเทรนด์อันดับต้นๆเสมอเลยเรียกว่าโอ้โหเป็นลูกรักเป็นทีมชาติที่ใครๆก็เฝ้าที่จะติดตามนั่นเองนะครับอย่างล่าสุดเมื่อปีที่แล้วครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้ายนะฮะที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยมีผู้เข้าชมรวมทั้งสิ้น 32,725 คนอันนี้แค่ที่ไปชมสดๆในสนามนะฮะแล้วถ้าเรามาดูฝั่งทีวีครับในประเทศไทยของเราฮะมียอดผู้เข้าชมนะฮะรายการนี้ครับสูงถึง 3.7 ล้านคนฟังไม่ผิดครับ 3.7 ล้านคนนะฮะที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับชมวอลเลย์บอลแบบติดขอบไม่ใช่ติดขอบสนามครับแต่เป็นติดขอบทีวีนะฮะและในช่วงพีคครับมีผู้ชมสูงสุดนะครับรวมถึง 4.6 ล้านคนนะฮะในครัวเรือนประเทศไทยอันนี้แค่ในประเทศไทยครับถ้าเรามาดูที่ฝั่งต่างประเทศครับผู้ชมทั่วโลกนะฮะในการดูการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับพุ่งสูงถึง 268 ล้านคนทั่วโลกซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับและถ้าเราเจาะเข้าไปอีกนะครับในประเทศไทยเรานะครับเรตติ้งผู้ชมเนี่ยในกลุ่มอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยสูงถึง 6.9 เลยทีเดียวเรียกว่าสถิติแบบนี้คือทำให้ผมย้อนนึกไปถึงช่วงที่คนไทยติดละครอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะและตัวเลขเหล่านี้อย่างที่บอกว่าไม่เคยโกหกใครครับเป็นดัชนีชี้วัดชั้นดีเลยครับว่าทุกวันนี้คนไทยรวมถึงชาวต่างชาติหันมาสนใจทัพลูกยางนะฮะรวมถึงทัพลูกยางสาวไทยอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าตลอด 7 ปีที่ผ่านมาครับสำหรับแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายกันไปในแต่ละปีนะฮะแต่ว่าไม่ว่าแชมป์จะเป็นใครครับทั่วโลกเนี่ยต่างอยากเห็นครับและอยากสัมผัสสีสันของวอลเลย์บอลสาวไทยมากๆฮะเรียกว่าถ้าไม่มีทีมชาติไทย การแข่งขันนี้ก็คงขาดสีสันขาดความพิเศษไปเยอะมากทีเดียวครับแล้วเพราะอะไรครับจากทีมโนเนมที่แทบจะไม่มีใครรู้จักเมื่อ 20 ปีก่อนเรียกว่าทีมชาติไทยคือยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเลย แต่วันนี้ฮะผ่านมา 20 ปีฮะทีมชาติไทยของเราครับเรียกว่าได้ก้าวไปเป็นหนึ่งในทีมที่ได้รับความนิยมสูงมากที่สุดในโลกวอลเลย์บอลกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่พวกเราพอจะรู้กันดีว่าทีมชาติไทยเนี่ยแม้จะมีลีลาที่สุดยอดมีฝีมืออยู่บ้างเนาะแต่ก็อาจจะไม่ได้คว้าชัยชนะมากมายเหมือนอย่างทีมดังๆ อย่างจีน บราซิล หรือว่าอิตาลีในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยเราไปได้ไกลที่สุดนะครับก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 2022 รวมถึงปีที่ผ่านมาครับ 2024 นะเราก็ติดรอบ 8 ทีมสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพนะครับแล้วเพราะอะไรครับทั้งกองเชียร์ชาวไทยเองรวมถึงกองเชียร์ต่างชาติเนี่ยถึงตกหลุมรักถึงเทใจให้นักตบลูกยางสาวไทย ผมจะมาเล่าเสน่ห์ของทีมทีมนี้ให้ฟังกันครับ ต้องบอกเลยครับว่าจุดเด่นแล้วก็เสน่ห์ของนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ในสนามครับเรียกว่ามีเสน่ห์ทั้งในและนอกสนามกันเลยทีเดียว ไปดูกันที่ในสนามก่อนฮะ ชาติของเราครับแม้จะไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่หรือว่าแข็งแรงบึกบึนอย่างชาติในยุโรปหรือว่าชาติในทวีปอเมริกาใต้ แต่เรามีลีลาที่ว่องไวมาก เรียกว่าเรามักจะเน้นเล่นเกมไวไม่แพ้ทีมอย่างญี่ปุ่น อันนี้คือเรื่องในสนาม แต่ข้างสนามฮะเราก็มีลีลาการเต้นการเชียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สนุกสนานมากๆ และนอกจากนี้ครับวัฒนธรรมไทยของเราเนาะการไหว้ที่ติดไม้ติดมือเป็นเอกลักษณ์รวมถึงรอยยิ้มครับเรียกว่าไม่ว่าเราจะแพ้จะชนะรอยยิ้มเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และไม่เคยขาดหายไปไหนจากนักตบลูกยางสาวไทยกันเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจที่ใครเห็นก็เทใจแล้วก็อยากแบ่งปันใจมาเชียร์ให้กับทีมชาติเรานั่นเองนะครับเรียกว่าทีมชาติเราเนี่ยเป็น หนึ่งในไม่กี่ชาติเนาะที่เล่นกีฬาด้วยความสุขเล่นด้วยพลังใจที่ไม่มีท้อถอย ถึงขั้นที่จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่กองเชียร์นะครับนักกีฬาชาติอื่นที่แข่งกับไทยที่จริงๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งกับเรา แต่พอเขาแข่งกับเราเสร็จครับเขาเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมนะครับเขาเนี่ยมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่เล่นวอลเลย์บอลแล้วดูมีความสุขที่สุดในโลกครับแม้ไทยเราอาจจะแพ้ แต่ผู้ชมก็ยังกลับยกย่องครับว่าเป็นแมตช์การแข่งขันที่ดีที่สุด ซึ่งจากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับทั้งเหตุผลในสนามรวมถึงเหตุผลข้างสนามและนอกสนามเนี่ยก็ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยเป็นที่นิยมเนาะไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่มีความนิยมไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะแก๊ง The Magnificent Seven นะฮะหรือว่า 7 เซียนยุคใหม่นะครับนำโดยปิยนุชแป้นน้อย ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข พรพันธ์เกิดปราด อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรีนะฮะและพิมพิชยากกรำนะครับทั้ง 7 คนนะครับเรียกว่าเริ่มโด่งดังเนาะและกลายเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ มีฐานแฟนคลับมากมายนะฮะจากทั้งประเทศอย่างญี่ปุ่น เกาหลีจีน หรือว่าจากทวีปยุโรปหลายคนก็เทใจให้นักตบลูกยางสาวไทย 7 เซียนยุคใหม่ของเรานะครับจากทีมที่ได้รับเชิญให้เป็นส่วนหนึ่งครับในการริเริ่มวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะครับทุกวันนี้ครับทีมชาติไทยของเราครับกลายเป็นทีมที่ FIVB เนี่ยให้ความสำคัญกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ชมทั่วโลกนะฮะแฟนวอลเลย์บอลไทยเองเนี่ยก็พร้อมใจเรียกว่าทีมชาติไทยเท่ากับลูกรักของ FIVB ครับและทาง FIVB เนี่ยก็ยังออกมายกย่องประเทศไทยนะครับถึงความเป็นไอคอนของวอลเลย์บอลอีกด้วยเพราะว่าทีมชาติไทยของเราแม้จะไม่ได้ทำผลงานได้อย่างยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะแต่ว่านี่ครับคือทีมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทีมวอลเลย์บอลในทวีปเอเชียเพราะอะไรฮะเพราะว่าแม้เราเนี่ยจะไม่ได้มีสรีระร่างกายที่สูงใหญ่ไม่ได้มีแรงที่เยอะไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่กำยำเหมือนอย่างทวีปในยุโรปหรือว่าชาวลาตินอเมริกาแต่ว่าทีมชาติไทยของเราก็มีพัฒนาการที่ดีเนาะมีความสามารถที่ก้าวกระโดดนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปทั้งหมดเรามีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมและทำให้หลายชาติเนี่ยเทใจและก็เริ่มหลงไหลในกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้นนั่นเองนะครับถึงขนาดที่ท่านประธานนะครับของ FIVB เนี่ยออกมาเอ่ยปากชมทีมชาติไทยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยเอ่ยปากชมเมื่อปีที่แล้วที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบ final ครับโดยเจ้าตัวฮะออกมาบอกว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งวอลเลย์บอลอย่างแท้จริงครับเวลาที่เขาเนี่ยเห็นแฟนๆเนาะเชียร์ด้วยความสุขเชียร์ด้วยความอารมณ์ร่วมที่เปี่ยมล้นนี่แหละเขาบอกว่าสิ่งนี้แหละครับคือแก่นแท้ของวอลเลย์บอลฟังดูแล้วมันใช่มากๆเนาะเพราะว่าเกมกีฬามันก็ต้องมีแพ้มีชนะมีความสนุกมีความดุเดือดเพราะฉะนั้นไอ้แก่นแท้แห่งความสนุกความดุเดือดเลือดพล่านนี่แหละมันจึงเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ขนาดประธาน FIVB เองยังต้องออกมาชื่นชมครับเพราะเหตุนี้ฮะจึงไม่แปลกเลยครับที่ใครๆเนี่ยก็เชื่อว่าไทยเป็นลูกรักของ FIVB จริงๆนะฮะครับและอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญครับที่เน้นย้ำความเป็นลูกรักของทีมชาติไทยจริงๆครับก็คือถ้าทุกคนนะฮะลองเปิดไปยังหน้าปกเพจ Official นะฮะของทาง FIVB นะครับทั้ง Volleyball World นะครับและ Volleyball Nation League จะเห็นได้ว่าหน้าปกเพจนะครับใช้รูป photo shoot ที่แสดงถึงความทะเล้นของทัพลูกยางสาวไทย มันแสดงถึงความเป็นลูกรักจริงๆนะครับและที่สำคัญครับไม่เพียงแต่นักกีฬาครับที่ได้รับคำชื่นชมเพราะฝั่งกองเชียร์ก็ได้รับเสียงชื่นชมเสียงสรรเสริญที่เยอะมากๆครับกองเชียร์จากหลายๆประเทศเนี่ยเขาประทับใจลีลาการเชียร์ของแฟนวอลเลย์ชาวไทยมากๆครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าเชียร์สนุกเชียร์เป็นมิตรไม่ก้าวร้าวและที่สำคัญมีความคิดสร้างสรรค์มากๆครับถ้าเราลองตัดภาพไปดูฝั่งกองเชียร์ prop เนี่ยฮะเรียกว่าโอ้โหมีการแปะธงชาติมีการประดับธงชาติที่บางครั้งครับคือไม่ต้องดูการแข่งขันนะฮะดูแค่กองเชียร์ทีมชาติไทยก็รู้สึกสนุกรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วยแล้วนะครับเรียกได้ว่านอกจากทางฝั่งนักกีฬาจะเป็นไอดอลแล้วนะฮะทางฝั่งกองเชียร์ก็กลายเป็นไอดอลให้กับกองเชียร์ของฝั่งวอลเลย์บอลอีกหลายๆประเทศกันเลยทีเดียวครับ ฟังจนถึงตรงนี้ครับจะเห็นได้เลยครับว่าจากความฝันเนาะในการสร้างลีกวอลเลย์บอลให้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก อยากสร้างลีกวอลเลย์บอลให้เป็นที่นิยม ให้ได้รับการจับตาและทันสมัยมากขึ้น ทุกวันนี้ครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยได้กลายเป็นความสำเร็จที่เกินความคาดหมายมากจริงๆครับจากจุดเริ่มต้นที่อยากเอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของฟุตบอลมารวมกับ NBA ของบาสเกตบอลวันนี้ครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเขาทำได้จริงๆครับเขาสามารถพลิกโฉมหน้าวงการวอลเลย์บอลโลกไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเหลือเกินครับที่ประเทศไทยของเราครับได้เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆ ที่ร่วมขับเคลื่อน ร่วมก่อตั้งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกขึ้นมานะฮะและนี่ครับจะไม่ใช่เพียงความภาคภูมิใจครับแต่นี่ครับยังเป็นโอกาสสำคัญครับของประเทศเรานะฮะเป็นโอกาสในการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลนะครับตั้งแต่ระดับเยาวชนนะฮะจนถึงระดับทีมชาตินะครับให้มีความสามารถที่มากขึ้น ให้พัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับรวมถึงยังเป็นไอดอลสำคัญให้กับประเทศอื่นๆ ในทวีปเอเชียอีกด้วยนะครับใครจะคิดครับว่าจากประเทศเล็กๆในเอเชียครับวันนี้ฮะเราได้เป็นหนึ่งในไอคอนของกีฬาอย่างวอลเลย์บอลโลกไปแล้วนะครับและความสำเร็จของทีมวอลเลย์บอลไทยนะครับคือเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยรวมถึงคนชาติอื่นๆ อีกยาวนานเลยครับไม่เพียงในยุคนี้ฮะแต่ผมเชื่อว่าผ่านไปอีก 10 ปี 20 ปี เรื่องราวนี้ครับก็จะมีค่าต่อการบอกเล่า และจะอาจจะเอาไปถูกใช้นะครับในการปลุกใจนักกีฬาทั้งกีฬาวอลเลย์บอลเอง รวมถึงกีฬาอื่นๆ ก็เป็นไปได้นะครับและผมเชื่อว่าโอเค แม้ตลอด 7 ปีนี้ครับจะผ่านเรื่องราวมามากมายนะครับมีช่วงที่หยุดการแข่งขันไปเพราะโควิดนะฮะแต่นี่ครับจะเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นนะฮะประเทศไทยของเราเอง รวมถึงวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยจะยังเติบโตและมีพัฒนาการอีกยาวนานต่อไปเลยนะฮะอนาคตอาจจะมีสีสันรูปแบบอื่นๆ อาจจะมีกองเชียร์ของทีมชาติอื่น ลองมาเชียร์แข่งกับไทยก็ได้ ซึ่งนั่นก็เป็นสีสันที่เราชาวไทยเองอยากติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับแต่สำหรับช่วงนี้ฮะในเดือนมิถุนายน 2025 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็กำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับเรานะครับต่อให้ไม่ได้ไปเชียร์ติดขอบสนามครับทาง Thairath Sport ของเราก็อยากเชิญชวนทุกคนครับร่วมส่งใจเชียร์ทัพนักตบลูกยางสาวไทยครับ7เซียนรุ่นใหม่นะฮะให้ไปได้ไกลขึ้น เราเคยไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ใครจะรู้ครับครั้งนี้ฮะเราอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นก็ได้ครับยังไงอย่าลืมมาให้กำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยกันด้วยนะครับและอย่าลืมสร้างเสน่ห์นี้นะฮะให้ต่างชาตินะครับยังหลงไหลยังหลงรักประเทศไทยของเราอยู่นะครับทั้งลีลาในสนามเนาะที่ดุเด็ดเผ็ดมันเล่นบอลเร็วนะครับรวมถึงลีลาข้างสนามที่มีน้ำใจนักกีฬา มีรอยยิ้ม และที่สำคัญครับมีการไหว้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่ครองใจคนทั่วโลกครับยังไงครับก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์ครับให้กับทัพนักตบลูกยางสาวไทยกันด้วยนะครับครับและสำหรับวันนี้นะครับ Sport Insider นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เน้นย้ำกันอีกสักทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อให้ Sport Insider EP หน้า คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์เจาะลึก Insight แบบนี้อีกนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ